เบื่อแล้วรักเขามารักบ้านเราก็ได้นะ ว้าว พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโค้ชอัจอสังหาทุกคนแล้ววันนี้เราอยู่กันที่บ้านบริเวณกิโลเมตรที่ 9 ใกล้โรงพยาบาลสิริกิติ์ใกล้สนามบินอู่ตะเภาค่ะ วันนี้เราพามาดูบ้านขนาดพื้นที่กว่า 60 ตารางวาทุกคนที่จอดรถจอดได้ 2 คันนะจ๊ะตรงนี้อ๋อ ประตูเราดีไซน์ให้ใหม่เลยทุกคนสวยมากเลยสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็ราคาก็ถูกมากๆเลยค่ะทำเลห่างถนนสุขุมวิทแค่ประมาณ 100 กว่าเมตรเท่านั้นเอง จัดตกแต่งให้เรียบร้อยพร้อมอยู่แบบนี้เลยค่ะ ชิลๆสบายๆค่ะ และที่นี่นะคะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอนกว้างๆเลยค่ะ ทุกคนห้องนอน 1 ห้องนอน 2 ห้องนอน 3 ไปดูห้องนอนแรกกันจ้านี่ ตกแต่งให้แบบนี้เลยทุกคนที่นอน 6 ฟุตนะคะ พร้อมไฟหัวเตียงพร้อม prop จัดเต็มให้แบบนี้เลย และมีโต๊ะเครื่องแป้งให้พร้อมเก้าอี้สตูนะคะ แล้วก็ในส่วนของตู้เสื้อผ้าเป็น 3 ช่องให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ถัดไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมโล่งๆเอาไว้ทำมุมนั่งชิลอะไรเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าวางโต๊ะกินข้าวก็ได้นะคะ แล้วก็ห้องนี้จะเป็นในส่วนของห้องที่อยู่บริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะมองเห็นถนนตรงบริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ แล้วก็ห้องนอนที่ 3 ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวทุกคนค่ะ ครัวก็ทำซิงค์ทำเคาน์เตอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทำกับข้าวได้เลยนะคะ ประตูนี้จะเป็นประตูออกหลังบ้านค่ะ และนะคะเราไปดูบริเวณหน้าบ้านกันทุกคน ว้าว เสาต้นใหญ่ก่อสะใจเลยค่ะ ชั้นบนสามารถทำ terrace ได้นะคะสำหรับตรงนี้ค่ะ ด้านข้างต่อเติมได้อีก 2 ห้องสบายๆ พามาเดินชิลเล่นหลังบ้านกันค่ะทุกคน และบริเวณนี้ค่ะสามารถที่จะทำห้องซักล้างเพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าจะทำต่อเติมอะไรเพิ่มเติมได้อีกก็ได้อีกด้วยนะคะ ทุกคนโหน้ำแรงมาก เปิดก๊อกน้ำเล่นนิดนึงค่ะ นี่เดินออกมาตรงนี้ทำลานซักล้างตรงนี้ก็ได้นะคะ จะบอกว่าที่นี่สภาพแวดล้อมดีมากเลยซ้ายขวาเป็นบ้านของข้าราชการทหารอยู่ทั้งนั้นเลยนะคะ เดินไปบริเวณหน้าบ้านกันสักหน่อยนึงค่ะ ตรงนี้ที่เราบอกว่าจอดรถได้2คันเนาะปิดประตูค่ะทุกคนหลังนี้บอกเลยว่า 100 กว่าเมตร จากถนนสุขุมวิทต้องรีบจองแล้วนะคะ และบอกเลยว่าไปเร็วสนใจติดต่อที่ 06163984 ตัวจ้า